LadyBanna
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเช้านี้นะคะ มาพบกับพี่แรมเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะปลายฝนต้นหนาวค่ะ บอนสีของเรานะ ถ้าเราไม่รดน้ำบ่อยๆ หรือว่าไม่ดูแลดีๆนะคะ บอนสีก็จะทิ้งใบค่ะ แต่ว่าวิธีการทำให้บอนสีของเราไม่ทิ้งใบไม่พักตัวไม่พักหัวช่วงนี้นะ ก็มีหลายวิธีค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ตามวัฏจักรของบอนสีนะคะ บอนสีเนี่ยเขาจะเริ่มทิ้งใบตั้งแต่หน้าหนาวถึงหน้าร้อนค่ะ เป็นระยะเวลา หก เดือนค่ะ แล้วช่วงฤดูฝนนะคะ บอนสีนะคะก็จะเริ่มมีใบให้เราได้มาชื่นชมค่ะ สำหรับวิธีการทำให้บอนสีของเราไม่ทิ้งตัว ไม่ทิ้งใบในช่วงหน้าหนาวถึงหน้าร้อนนะคะ ก็มีหลายวิธีค่ะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะ พี่แรมก็ได้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สำหรับการทำให้บอนสีของเราไม่ทิ้งตัวไม่พักใบในช่วงหน้าร้อนค่ะ ก็คือการทำให้บอนสีของเรานะคะ มาอยู่ในถาดแล้วก็เอาน้ำมารองไว้ค่ะ แล้วก็เอาต้นบอนสีหรือว่ากระถางบอนสีมาวางไว้ในถาดค่ะ วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการทำให้บอนสีของเราไม่พักใบไม่ยุบตัวค่ะ นั่นก็คือการทำให้บอนสีของเราเหมือนอยู่ในสภาพของฤดูฝนค่ะ วันนี้เราจะหลอกต้นบอนสีของเราให้อยู่ในฤดูฝนค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะวัสดุและอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นกระถางบอนสีค่ะ บอนสีที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวค่ะ สำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ เราก็ซื้อหัวมาปลูกค่ะ ตอนนี้น้องก็ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็เริ่มมีใบห้าหกใบแล้วค่ะ เราก็จะมาทำตู้อบบอนสีกันค่ะ อันต่อมาค่ะก็คือขันใบเล็กค่ะ น้ำสะอาดค่ะยางวงค่ะ และถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีขนาดความยาวอยู่ที่ สิบแปดคูณยี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ วิธีทำนะคะก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เราก็จะนำน้ำมาเทใส่ในขันพลาสติกค่ะ เราเทน้ำใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ ให้ความสูงของน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะแล้วเราก็นำกระถางบอนสีมาตั้งลงในขันน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำถุงพลาสติกมาครอบหรือว่ามาคลุมไว้นะคะ ขนาดของถุงพลาสติกนะคะ เขาก็จะมีความกว้างความยาวในรูปแบบของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากถุงค่ะ แล้วเราก็คลี่ปากถุงออกนะคะแล้วเราก็นำกระถางของบอนสีนะคะ มาตั้งใส่ลงในถุงพลาสติกค่ะ เราก็จัดวางกระถางของบอนสีนะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ ให้ขันพลาสติกอยู่ระหว่างกึ่งกลางของถุงพลาสติกนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงถุงขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วให้เราใช้มือจับขอบถุงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ให้มือเราให้เราจับขอบถุงตึงๆค่ะ แล้วค่อยๆม้วนลงไปค่ะ ค่อยๆพับลงไปค่ะ เพื่อที่เราจะทำให้ถุงนั้นโป่งพองค่ะ เราม้วนลงไปประมาณ ห้าถึงหก ครั้งค่ะ จากนั้นให้เราค่อยๆขยับถุงเข้ามาค่ะ ค่อยๆจับแบบนี้นะคะ ค่อยๆจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ จับแบบนี้ให้เรา แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ให้เราใช้ยางวงนะคะ มารัดด้านบนค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือตู้อบบอนสีของพี่แรมค่ะ เพื่อนๆอย่าให้ใบของบอนสีมาอยู่ใกล้ถุงพลาสติกนะคะ ควรจะวางบอนสีนะคะ ให้อยู่ตรงกลางของถุงพลาสติกค่ะ วิธีนี้นะคะ เป็นการหลอกให้บอนสีนะคะ เชื่อว่าเขาอยู่ในฤดูฝนค่ะ เพราะว่าเรานำน้ำมาเทใส่ในขันพลาสติกนะคะ ในน้ำนี้นะคะ เขาก็จะมีการอบอวนอยู่ในนี้นะ แล้วเขาก็จะเกิดไอน้ำขึ้นมาค่ะเพื่อให้เกิดความชื้นในอากาศเหมือนอยู่ในฤดูฝนค่ะ แล้วความชื้นเหล่านี้นะคะ ก็จะมาทำให้บอนสีของเราสวยเหมือนเดิมค่ะ ความชื้นเหล่านี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็นไอน้ำค่ะ ไอน้ำนี้นะคะ ก็จะมาทำให้บอนสีของเรามีความชุ่มชื้น เหมือนเขาอยู่ในหน้าฝนได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้องบอนสีที่เราทำตู้อบไปแล้วนี้นะคะ ไปวางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ ให้เขาถูกแสงแดดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้กันได้ค่ะ สำหรับวิธีการทำตู้อบบอนสี เหมือนให้บอนสีของเราอยู่ในฤดูฝนค่ะ แล้วบอนสีของเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยค่ะ มีใบสวยๆให้เราได้ชื่นชมต่อไปค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เหมาะสำหรับการวางบอนสีค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ พี่แรมก็จะวางไว้ใต้ร่มลำไรค่ะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่คอยเป็นร่มลำไรให้กับบอนสีค่ะ เพราะว่าบอนสีเหล่านี้นะคะ เขาจะชอบแสงแดดที่มีร่มรำไรนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เราก็วางไว้ใต้ร่มไม้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ